สวัสดีครับทุกคน ผม Domerlost และตอนนี้อยู่เกม The Stairway 7 วิธีการเล่นเกมนี้ก็คล้ายๆกับเกม Exit แปดนะทุกคนหรือทางออกหมายเลขแปดนั่นแหละ ก็คือให้เราสังเกตรอบๆตัวไว้นะ ถ้าเจอสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือ anomaly อ่ะเราก็ต้องลงบันไดกลับลงมาชั้นที่เรามา ส่วนถ้าเราไม่เจออะไรเลยเราก็ขึ้นบันไดชั้นต่อไป อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่ามา โอเค มา เรามาอยู่ในเกมกันละ นี่เป็นชั้นแรกเลยใช่ไหมเนี่ย เราต้องต้องสังเกตหรือเปล่า ไหนป้ายนี่อะไรอะ โอเค มันก็เป็นเนี่ยวิธีการเล่นอ่ะเนาะ เนี่ยถ้าเราเจอ anomaly เราก็ต้องถอยลงบันไดลงมา ส่วนถ้าเราไม่ได้เจอ anomaly เราก็ขึ้นต่อไปนะ อ่า วิธีเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆเลย ปึ๊บ ไหนอันนี้อะไร อ๋อ พวกยาพวกนี้ไม่ถูกนับว่าเป็น anomaly เอาไว้ฮิว แมวเหรอ อ่า แมวตัวนี้ชื่อว่าจินเจอร์นะ แมวขิง เป็นแมวที่รักที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ ทุกคนชอบให้อาหารมัน โอเค จิงเกอร์ฉันจะจำแกไว้นะ ส่วนนี้ก็เป็นยา ไหนมีอะไรอีกไหม ลิฟต์เราลงไปไม่ได้ นี่เราลงไปได้ไหมเอ่ย โอเค นี่เป็นทางตัน มา เราลองขึ้นไปชั้นบนกันเลยดีกว่า มาทุกคน ชั้นบนมันจะมีอะไรไหมเอ่ย โอเค ให้เรามองรอบๆไว้นะ ถ้ามีบางอย่างเปลี่ยนแปลง แปลว่า anomaly มันเข้าใกล้เรา นี่อะไรเอ่ย โอเค หมุดอะไรก็ไม่รู้ นี่หรือเปล่าเนี่ย จิงเกอร์ เฮ้ย ลูบหัวได้ด้วยว่ะ เมียว เมียวกำลังกินหนูเลย ล่าหนู โอเค ไหน เรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนเลยมา อ่ะ อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์แมงมุมนะ ทาทาทูล่า แล้วก็เป็นโปสเตอร์ น่าจะเป็นโปสเตอร์หนังนะเนี่ย Plan Nine from Outer Space ส่วนลิฟต์นี่ก็ใช่ใช่ไหมที่เราต้องสังเกต อ่ะ ตรงสื่อมันก็กลับด้านแล้วก็ไม่กลับด้านนะ โอ้ เออ สวัสดีครับพี่ เฮ้ย ต้องเป็นพี่สาวสิ เป็นผู้หญิงซะด้วย สวัสดีครับพี่สาว จุ๊บะ เฮ้ย เสียงอะไร จ้างมันเถอะ คงหูแว่วไปเองกันแหละ เออ อืม อันนี้ก็เป็นรูป เอ่อ เหมือนจะเป็นขายชุดแฟชั่นนะ อ่ะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วย ส่วนนี้ก็เป็นหนัง น่าจะเป็นหนังเหมือนเดิม กีสลาม อาร์คัมมิ่ง โอ้ก็ไม่มีอะไรเยอะมากกว่าที่คิดนะเนี่ย นี่เป็นหมายเลขเจ็ด นี่ก็เป็นห้องหมายเลขหก เก้าอี้โง่ๆ มีเศษกระดาษ แล้วก็ตุ๊กตา สวัสดีไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ย แล้วก็อะไรเนี่ย มันคือสมุดเหรอ ใช่ไหม นี่เป็นสมุดอันนี้คืออะไรไม่รู้เออใช่ อ่ะอันนี้ห้องก็จะเป็นหกเจ็ดแปดนะ มุมกล้องมันหมุนเร็วเกินไปแล้วหรือเปล่าทุกคน นี่เป็นอะไรอ่ะเป็น หนังสือพิมพ์เหรอไม่ได้ความเลย ไปเราขึ้นไปดีกว่า มันจะมีเจ็ดชั้นหรือเปล่าวะ ไหน โอ้หนังสือตรงนี้มีหนังสือด้วยเหรอ ใช่ไหมหนังสือตรงนี้มันไม่มีใช่ปะ หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย โอ้ให้ตายเถอะ มีแมวรูปรูปหัวอะไรกันกิงเกอร์ เมียว เนี่ย มีความผิดปกติอะไรไหม อันนี้มันมีอยู่ตรงแรกๆหรือเปล่าเนี่ยเพราะอันนี้ผมไม่ได้สังเกตนะ เนี่ยหนังสือเนี่ย แต่เท่าที่เราดูตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะทุกคน ใช่ปะ เนี่ย ลิฟต์ก็ปกติดี ตุ๊กตา ไหน หน้าโง่เหมือนเดิม สวัสดีครับคุณพี่สาว พี่ยังไม่ทำอะไรผมใช่ไหม ใช่ไหมพี่ไปขึ้นไปดีกว่า มันไม่มีอะไรหรอกเออ ใช่ไหม อ่าขึ้นมาอีกชั้นแล้วไง ไฟ ไฟมันกระตุกอย่างนี้มัน ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่ละไฟมันกระตุกอย่างเงี้ยใช่ไหมโปสเตอร์ แฟชั่น หุ่นก็ปกติ โปสเตอร์หนัง แมวปกติไหมอ่าแมวเช็คไฟนี่มันกระพริบด้วยเหรอทุกคนผมว่าไม่ใช่ละลองลงไปดีกว่า ไหน โอเคก็แปลว่าเมื่อกี้ถ้ามีเสียงขึ้นมาก็แปลว่าเมื่อกี้มี anomaly เมื่อกี้ผมดูถูกละ อ่ะไฟมันไม่กระพริบไงนี่ไอ้แล้วนี่ก็ความจำดีเหมือนกันนะเนี่ย ไหน ห้องนี้ปกติดีใช่ไหม เด็กโอเคเด็กหน้าโง่เหมือนเดิม รูปแมว แมวร้องเหมียวโอเคไปต่อ ไปกันต่อ เมื่อกี้เหมือนมันบอกว่าแบบ anomaly พวกนี้มันสามารถโจมตีเราได้ด้วยนะ ถ้าเราลงบันไดไปเรื่อยๆแบบไม่มีเหตุผล ไหน ผิดปกติไหมโฟโต้ก็ปกติดี อือฮึคุณผู้หญิงในชุดแฟชั่นปกติดีเหมือนกัน หุ่นก็ปกติดี อืมมองยากเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่ารอบนี้มันไม่มีอะไรว่ะ ถ้าไอ้ที่ผมสังเกตพลาดไปก็น่าจะเป็นพวกกระดาษบนพื้นนั่นแหละ เพราะมันจำยากเหมือนกัน ไปขึ้นไปต่อดีกว่า มันไม่มีอะไรหรอก โอเค มันได้บอกชั้นไหมเอ่ย มีชั้นบอกปะว่าเราแบบ ขึ้นมาถึงชั้นไหนแล้วบ้าง ไม่มีปกติดีแฮะ โอเคหุ่น โปสเตอร์ ไม่มีอะไรผิดปกติจริงเหรอเพื่อน เด็กอะ โอเค แมว โอเคร้องเหมียวเหมือนเดิมปกติดี ไฟโอเคงั้นไม่มีอะไรเราขึ้นไปแล้วนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เอ้ย ผิดตำแหน่งแล้วไปแล้วเนี่ยกูไปละ ไม่ต้องเลย โอเคถูกด้วย ไหนแมวปกติดี หนังสือฮอตปอต โปสเตอร์ ตอนนี้เรายังไม่เห็นแบบสิ่งผิดปกติบนโปสเตอร์เลยนะทุกคนกับหุ่นเนี่ย หุ่นคุณผู้หญิงเนี่ย มีแต่เด็ก เมื่อกี้แกขยับใช่ไหม ฉันได้จับแกไปทำลูกเทพ อือฮึว่าฉันนี่ปกติดี ไปต่อดีกว่า ไปกันต่อ สวัสดีคิงเกอร์ ไม่มีปกติทุกอย่างทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรไม่มี anomaly ไฟก็ปกติ เฮ้ย เฮ้ยผมตึงจังเลยอ่ะผมยังไม่พลาดเลยสักครั้งอ่ะ เรานี่มันเก่งไปไหนวะเฮ้ยเก่งแบบ Big Brain ไหน เฮ้ย เปิดดูได้ไหม ฮัลโหล โอเคเปิดดูไม่ได้ลงก็ได้ครับพี่ ถ้าพี่จะเคาะขนาดนั้น จงหายไปซะเจ้าสิ่งผิดปกติ มา ไหนชั้นนี้มีอะไรไหมเอ่ย ก็ไม่มีฮะคุณหุ่นก็ยังดูเอ่อเซ็กซี่เหมือนเดิม เด็กก็ยังนั่งโง่ๆเหมือนเดิมแมวก็ อะ เออก็นึกว่าไม่ร้องเหมียวซะละ ไม่ร้องนี่ผิดปกติเลยนะไปไปกันต่อว่าไงแมวน้อย มีอะไรผิดปกติไหมเอ่ย ไม่มีแฮะ เฮ้ยถามจริง ขอตึงๆได้ปะ แบบร้องเลยอะแบบแว้เลยอะเออ ขอตึงกว่านี้ได้ไหม ไม่มีว่ะทุกคน ผมว่าผมไปแล้วล่ะ มันไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ ผมเอาพี่กลับไปด้วยได้ไหมเนี่ยเพื่อนร่วมทาง ไปเราไปดีกว่า ตึ๊ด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  เมียวเมียวเมียว ลูกแมว เยี่ยมเลย อ่ามีเมียคอยอยู่เป็นเพื่อนนี่ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็ปกติดีเหมือนกันลิฟต์ เด็กอะ โง่เหมือนเดิม หุ่นก็ โอ้ อืมผมว่าปกติดี ไปดีกว่า ลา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  โอ้ ทีบกตกใจหมดเลย มันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไง ไปแล้วเว้ยถอยกลับแล้ว อือหือ จำไปหนึ่งดอกเมื่อกี้ ให้ตายเถอะเมื่อกี้เธอเห็นใช่ไหมมันทำอะไรกับผมไว้ จิงเจอร์ว่าไงจิงเจอร์ลูกหัว ผมตั้งชื่อว่าพี่พี่สาวเล็กคนนี้เรียกว่าแคทเธอรีนเลยกันนะ เออจะได้แบบมีชื่อหน่อย เพราะผมคุยกับพี่เขาบ่อยแล้วกัน แคทเธอรีนเป็นไงบ้างขยับหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ถ้าขยับก็บอกกันด้วยนะ อ่านี่ชื่อไอ้เปิร์ดนะไอ้เปิร์ด เออวันนี้ตัวเองยัง เออสีทองเหรอทองเหมือนเดิมเลยวะไม่มีแฮะ ไม่มีอะไรผิดปกติแฮะ ไม่อยากเป็นโปสเตอร์แมงมุมโปสเตอร์แฟชั่น หรือโปสเตอร์หนังเรื่องนี้ไปดีกว่า มันจะมีอะไร จิงจองไหมแบบชกปูมาเนี่ย แคทเธอรีนก็ดูปกติดี โปสเตอร์หนังไอ้ปื๊ดก็ยัง สีทองเหมือนเดิม แมวอ่ะ โอเคแมวเช็ค เกมนี้ผมว่ามันดูชิลกว่าที่คิดนะเนี่ย ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ไปไปกันต่อ That's all เนี่ยเออเออ ตึ๊ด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 ลูกแมว แคทเธอรีนก็ยังติดี ไอเด็กหัวโปก หกเจ็ดแปดโปสเตอร์ อือฮึ ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะทุกคนไม่มีอะไรผิดปกติไปไปกันต่อ ไปเลิศเว้ย โอ้ชิต ว้า แม่มึง โอเคก็จบไปแล้วนะอ่าตัวเกมนี้ก็เป็นตัวเกม demo นะทุกคนนะแล้วรอดูเกมเต็มอีกทีนะ โอ้โห ไอฉากสุดท้ายเมื่อกี้ทำร้ายจิตใจผมมากเลยอ่ะ กำลังแบบเราอุตส่าห์ลดการป้องกันลง ให้ตายเหอะ โอเคก็จบไปแล้วกับเกม Horror อีกหนึ่งเกม เป็นไงสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าสนุกกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย